ให้ฉันเพ้อเพ้อเลยคนดี แนบใจเราสองทั้งน้องและพี่ โอสัมพีเมืองนี้พี่ลืมไม่ลง นางใด ว่าสวยในจินตนิยายอย่ามาหมายชิดซ้ายพ่ายแพ้แก่น้อง แม้สีดาวันลานั้นยังเป็นรองพ่ายแพ้รูปทองน้องเจ้าสาวโกสัมพี ยอดดวงใจมอบรักไว้แด่เธอ อย่าให้ฉันเพ้อเพ้อลอยคนดี แน่ใจเราสองทั้งน้องและพี่ โกสัมพีเมืองนี้พี่ลืมไม่ลง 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 โกสัมพีเมืองนี้พี่ลืมไม่ลง
ครับจบไปแล้วด้วยความสวยน่ารักมากๆเอาลูกยืนอยู่นั่นก่อนนะครับลูกยืนตรงนั้นก่อนนะครับได้รับการสนับสนุนโดยท่านผอ.บัญชาบุญคงและฝึกซ้อมโดยอาจารย์อัมพรภัยอัมภัยพรนะครับนาแก้วโอกาสนี้นะครับขอกราบเรียนเชิญท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาสนะครับมอบรางวัลให้นักแสดงนะครับขอกราบเรียนเชิญท่านครับ อ่าครับแล้วก็ตบมือดังๆครับ ขอบคุณมากลูกกราบขอบคุณท่านประธานเป็นอย่างสูงนะครับครับกิจกรรมวันนี้นะครับได้รับการสนับสนุนนะครับจากท่านนายกสารโรจน์นำอินนะครับนายกองค์การบริหารส่วนตำบลพร่อนนะครับและทางเกษตรอำเภอตากใบนะครับครับลำดับต่อไปนะครับก็จะเป็นการมอบรางวัลนะครับให้กับผู้ที่แข่งขันในวันนี้